แต่ว่ายังก็ตามแต่เดือนนี้ปลอดภัยแล้ว เดือนนี้บวกลบคูณหารแล้วปลอดภัยแล้ว
ค่ะ
คือว่าปลอดภัย เหลือแต่เรื่องกิน เรื่องกินมันก็เลยก็กินไป เบิ่งเพื่อเสบียงมันก็เลย มันจะมีกินมันก็เลย
มันกินอีหยังคะเสบียง
มันกินดินนี่
มันมากินดินเหรอ
กินดินกินใบไม้เน่าเลย
อ๋อ มันขยึบขยึบมาคือมาหากินดิน
บ่แม่น
หรือว่ามันมาหลบฝน
มันออกไง มันจะออก มันออกจาก มันออกมาตายอ่ะ
เอ้า มันมาสิส่วนมากตายบ่ หนูเห็นไปนอนตายอยู่ตรงปูนที่นอนหนู
พออากาศเริ่มหนาวปุ๊บมันจะออกมาตายเลย
เขาฮู้บ่ว่าเขาต้องตาย บ่รู้ แต่เขาฮู้ว่าเขาจะออกจากเขาแล้ว
มันเป็นไปตามนั้นเลย
อ๋อ เป็นไปตามนั้น
มันเป็นวิถี เพราะวิถีหมู่นั้นบ่แม่นวิถีที่เขาจะตาย สติสัมปชัญญะขึ้นมาดูแลเจ้าของ มันจะไปตามเลย ไปตามอย่างเดียว คือบ่มีตัวหยุด พวกปลาพวกหยังมันยังหยุดได้ พวกสัตว์น่ะ พวกสัตว์อื่นน่ะ พวกสัตว์สี่ขา หรือพวกปลา มันสิมีการระวังภัยเด้ พวกสัตว์ก็บ่ได้แตกต่าง เฮามันสิสังเกตเป็น มันสังเกตเป็นเด้ มันตรึกตรองเป็น
อืม
เพียงแต่เครื่องมือมันบ่สมประกอบ
ค่ะ
แค่นั้นเอง มันออกมามันสังเกตเหตุการณ์เขาก็นั่น พวกหมาป่าพวกนั้นนี่เห็นบ่ พวกสิงโตพวกนั้นสิ แล้วนี่ก็สมมติว่า ตอนเขามีอาการของจิตของใจน่ะ มันก็มีโอกาสเป็นพวกเขาได้เหมือนกัน อาการของใจที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันต้องเฮ็ดเป็นอย่างเป็นสนองมันนะ สนองอาการของใจน่ะ มันจะเป็นสนองฝ่ายบุญและฝ่ายบาป เฮ็ดแล้วบริสุทธิ์นี่แทบจะบ่มีเลยมนุษย์ในโลก ทำด้วยบริสุทธิ์นี่แทบจะบ่มีเลย บุคคลที่เลี้ยงลูกบริสุทธิ์ก็คือมารดาบิดาเท่านั้น แต่มารดาบิดายังบ่ 100% เลย บางคนเนี่ย
ค่ะ
บางคนเนี่ยฝังให้ลูกเป็นจั่งนี้คือ ตอนเลี้ยงบริสุทธิ์
นี่เขาก็เคยคนคือกัน
เฮาสิไปว่าเขาเคยเป็นคนบ่ได้ เพราะไส้เดือนนี่เกิดขึ้นมาจากรูปนาม มันเป็นพวก เพิ่นเอิ้นภาษาบาลีมันเอิ้นอิหยัง
สังเสชะ
พวกปรสิตพวกอิหยัง แต่คนนี่เป็นสัตว์ที่สมบูรณ์ คือมันพัฒนาขึ้นมาจากพวกนี้
ค่ะ
ที่ของคนที่หลงเหลือก็หลงเหลือในมุทะลุหูดัง
อ๋อ
มันมาหลงเหลืออยู่ในคน
ค่ะ
มุทะลุบ่ลงบ่ยอมนะ คือกันกับปลาไหลนี่ มันสร้างเงือกขึ้นมา เห็นบ่ มนุษย์ก็สร้างเหตุผลขึ้นมา เพื่อบ่ให้เขาจับอยู่นะ
ค่ะ
ปลาไหลก็เป็นสร้างเงือก
อุ้ย เบ็ด นั่นเบ็ด
รอบรู้ในกองสังขารทั้งหลายที่เข้าใจในสรรพสิ่งนั่นแหละ อันเดียวกัน เข้าใจในภพของสัตว์
ป๊าด ไส้เดือนอยู่นี่ โตยาวคัก
บัดนี้คันเฮาว่ามันโตยาว บัดเฮายาวกว่ามัน เฮาคือบ่ว่ายาว สูงกว่ามัน แม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะ ในลักษณะที่มันตีความ ส่วนใหญ่มันตีความ บางเทื่อมันตีความแบบ ตีความไปโดยนิสัย นี่ ตีความโดยตั้งใจอย่างนี้ ตีความอย่างมีสติก็มี ในประโยคเดียวกันน่ะ จะให้นิ่งนะ แต่ทำความเข้าใจขณะนี้ เฮาฮู้ตัวบ่ ใช่แล้วก็ มันสิถือว่านักปฏิบัติที่สมบูรณ์ที่สุด เป็นจั่งซี้ คันธรรมดากันมาฮอดนี่แล้ว คันมาถึงมาฮอดนี่แล้ว มันสามารถระงับอาการของใจได้เลย ธรรมดา เพราะมันเกิดมีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง มันนิ่งลงไปที่ของมันนี่ แต่เฮาเช็ดขี้ไก่ขี้กองนะ แต่เฮาเช็ดขี้กองขี้ไก่น่ะ แต่ว่าอาศัยสติปัญญาเช็ด ยังลงไปเลย แล้วไง ถามลงไป มันสิบ่มีคำตอบให้เฮา มันบริสุทธิ์เลย สิ่งที่ไม่มีคำตอบนั่นแหละคือบริสุทธิ์ เห็นบ่ นั่นล่ะ นั่นล่ะคือสติ เนี่ย ตัวนี้คือสติ นั่นล่ะเอิ้นฮู้ทัน เห็นบ่ นั่นล่ะเอิ้นฮู้ทัน เอิ้นตัวสติ บัดนี้ถ้ามีสัมปชัญญะนำ มันสิโปร่งกว่านั้น มันจะบ่แน่นอย่างเดียว ตอนเฮาผ่อนคลาย นั่น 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 นั่นน่ะ เห็นบ่ จำตอนนี้ล่ะ บ่ได้จำตอนอื่นเด้ จำเจ้าของ จำตอนเฮาเคลื่อน ตอนเฮาบ่เคลื่อน ว่าสมาธิเฉพาะหน้า ก็ดี สมาธิเฉพาะคนเฉพาะหน้า มันจะบอกทั่วไปบ่ได้ มันเป็นเฉพาะคนเฉพาะหน้า คือจั่งเฮาตำบักพริกอยู่นี่ แต่ผู้อื่นเขาบ่ได้ตำบักพริกพร้อมเฮา เขาก็มีอารมณ์แนวอื่น มันก็ต้องบอกแนวอื่นอีกคือกัน เป็นหยังเฮาถึงบ่อ้างเรื่องนั้นเรื่องนี้ เพราะว่าอ้างผู้วิถีจิตผู้ฟังมันไปนำ คือปกป้องวิถีจิตผู้ฟังก็คือบ่เว้าไปแนวอื่น มันก็สิหันกลับเข้ามาอยู่ตลอด หันกลับเข้ามาอยู่ตลอด มันก็สิเห็นอาการฮักอาการซังที่เกิดขึ้นในเจ้าของน่ะ เฮาจั่งจะจัดการมันได้ แต่ว่าการจะถอนหญ้าเนี่ย การแนมเห็นต้นหญ้ากับหลับตาคลำหาเนี่ย ไผจะถอนได้เร็วกว่ากัน ผู้มืนตาเห็นนี่ มันจะถอนได้ง่ายกว่า เมื่อผู้หลับตาเซาหานี่ ยามใดสิพ้อต้นหญ้า คือกันกับเฮาพ้อกิเลสเฮาเอง หรือเฮาพ้อมานะเฮาเอง มันสิเห็นได้ ถอนได้เร็วกว่านั้น เพราะว่าขั้นสุดท้ายอีน่ะ มันบ่มีให้ถอน บ่มีให้เฮ็ด เพราะมันเบิ่งเป็นผู้เบิ่ง เบิ่งผู้เบิ่ง ฮู้ผู้ฮู้ นี่มันเป็นตัวสุดท้าย ตัวกระบวนการสุดท้ายที่ทำงานนั่นแหละ เพราะมันบ่มีหยังให้เบิ่ง บ่มีหยังให้ฮู้ มันก็เบิด เบิด มันก็ฮู้ว่าเบิด บ่เกี่ยวกับอนัตตา ก็บ่เกี่ยวกับอัตตา อัตตาก็เป็นสิ่งถูกฮู้ อนัตตาก็เป็นสิ่งถูกฮู้ มันเป็นธรรม สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายมิใช่ตน เห็นบ่ เพิ่นตอกย้ำให้ปานใด มิใช่ตน เป็นหยังจั่งว่ามิใช่ตน เพื่อหมดซึ่งอัตตานั่นเอง คันว่าอนัตตาเป็นตน มันก็กลายเป็นอนัต เป็นอัตตาอีกในขณะเดียวกัน บัดนี้คันว่าบ่ใช่ตนปุ๊บ มันหันกลับเลย มันสิหันกลับ มันสิบ่เบิ่งออกไป มันสิเห็นผู้สังเกต มันสิเห็นผู้นึกตรึกตรอง นี่มันสิเห็นผู้นี้ มันก็บ่มีแนวเห็นพร้อม นี่บ่อนเอามันอยู่นี่ ปัญหามันคือ คันว่าบ่อนเอาอยู่นี่ปุ๊บนี่ ไอ้ตัวอยากชัดที่มันละเอียดละเอียดมันเกิดขึ้น เฮาบ่เห็นน่ะ พอมันเฮาบ่เห็นปุ๊บ มันก็จะเกิดบังคับสติ เบาบ้าง หนักบ้าง เห็นบ่ ตอนมันปล่อยวาง กันเฮาตามทันตอนมันปล่อยวางน่ะ เฮาเป็นอิสระเลย เฮาเห็นคุณค่าของบุญกุศลที่เฮ็ดมาแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน มันส่งผล คำว่าทานคือปล่อยถิ่ม บัดนี้คำมาข้างในคือกัน คำว่าปล่อยถิ่มก็คือบ่สร้างอิหยังขึ้นมานั่นเอง นี่มันเป็นบ่อนนี้ บัดนั้นสิบ่โดน เดี๋ยวจักหน่อยก็สุขแนวๆ ขึ้นมานี่ เห็นบ่ เฮาเบิ่ง เพิ่นเบิ่งจั่งใด เพิ่นยังเห็นก่อนนี่มันก็เกิดกัน เพิ่นเบิ่งจั่งใด เฮาลองพิจารณาเบิ่งติล่ะ เพิ่นเบิ่งตรงไหน เพิ่นจั่งเห็นว่าปีติสุขมันสิเกิดขึ้นก่อน เพิ่นเบิ่งจั่งใด ก่อนสิเกิดปีติสุข เพิ่นจั่งเห็น เพิ่นจั่งท้วงเฮาได้ ถึงมันจะละเอียดก็จริง แต่ว่าเฮามีอยู่ไง มันยังมีให้ดูอ่ะ ละเอียดก็ซ่าง คือว่ามีก็คือมีนั่นแหละ แล้วมันก็คู่กันนั่นแหละ บ่มีก็อยู่คู่กันนั่นแหละ มันเป็นอันเดียวกันนั่น แต่มันบ่มีคู่นี่ คือมันบ่มีคู่นี่ จั่งเหรียญบาทนี่ เหลี่ยมกลางมันบ่มีคู่นี่ ตาชั่งคือกัน ตาชั่งนี่คันบ่มีหยังไปใส่นี่มันก็บ่เอียงไปขวาเอียงไปซ้ายเลย ถ้าสติเฮามั่นคงก็เป็นประมาณนั้น มันบ่มีคำอธิบายไปเพิ่มนะ ก็จั่งครูบาอาจารย์ที่สอนกันว่าจบจิตแล้ว เรามาเก็บรายละเอียดทีหลัง มันเป็นไปบ่ได้ คำว่าจบ มันจะบ่มีการมาเก็บรายละเอียดหยังเลย คำว่าจบนี่ นั่นเรียกว่าจบ คันจบแบบนักศึกษานั่น อันนั้นจบแบบนักศึกษา แต่ได้ปริญญาแล้ว แต่ยังบ่ได้เฮ็ดการ